กินง่ายแล้วก็ราคาเป็นมิตรมากข้าวเนี่ยดูดรสชาติน้ำซุปแบบชัดมากจริงเด้งๆอร่อยมันมีความแตกต่างเฮ้ยมันได้ว่ะ มีร้านหนึ่งในลำปางที่หลายๆคนแนะนำว่ามาลำปางต้องมากินไบรอันไม่สบโอกาสสักทีวันนี้ได้มาแล้วครับตกเย็นตกค่ำจะมีร้านหนึ่งที่ทุกคนว่าต้องมากินรสชาติดีราคาเป็นมิตรด้วยนะครับชื่อร้านว่าอร่อยบาทเดียวบาทเดียวคืออะไรถ้าสั่งข้าวต้มข้าวต้มราคาบาทเดียวครับส่วนกับข้าวนั้นราคาก็ถือว่าสบายกระเป๋าทีเดียวเพราะว่าเท่าที่เปิดดูเนี่ยราคาหลักสิบนะฮะแล้วก็จะมาขนาดจานไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็เลยสั่งไปประมาณห้าอย่างทางที่แบบว่าเออส่วนใหญ่ก็ถามพี่เขาแหละว่ากินอะไรดีนะกินอะไรดีเริ่มจากอันแรกก่อนพี่เขาบอกว่ายำที่เนี่ยสามารถทำแบบรวมมิตรได้ด้วยนะเรียกได้ว่าอยากยำกะอะไรนี่ก็เลยเอามาเลยฮะยำหมูกรอบกุนเชียงไข่เค็มจัดจุกจัดเต็มมากเดี๋ยวจะลองชิมว่าเปล่าๆก่อนเนาะแบบไม่มีข้าวต้มนะ ยำที่นี่ไม่ใช่ยำสายแซ่บ แต่เป็นยำที่แบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆกินเพลินๆอ่ะอืม หมูกรอบเขาก็กรอบดีนะ อาจจะไม่ได้กรอบมากแต่ยังกรอบอยู่เพราะว่า มันตัวน้ำยำเนาะสามชั้นนิ่มในทอดให้ผิวนอกเนี่ยกรอบๆตึงๆและข้างในยังนิ่มอยู่ส่วนนี้ไปคั่วพริกเกลือเราลองชิมว่าเป็นยังไงนะฮะสามชั้นนิ่มในคั่วพริกเกลือนะฮะ อืมเข้าใจฮะถ้าเราสามชั้นไปชุบแป้งบางๆแล้วทอด ทำให้ผิวข้างนอกเนี่ยมันกรอบเบาๆของแป้งแล้วก็ข้างในสามชั้นยังเป็นเนื้อๆอยู่รสก็กินง่ายอีกอันนึงเพิ่งเคยเห็นที่นี่เหมือนกันเขาเรียกว่ากะหล่ำนานกิงคือเป็นกะหล่ำดอกเอาไปทอดแล้วก็ไปคั่วให้อีกทีหนึ่งมันมีซอสพริกมาให้จิ้มเดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นยังไงนะฮะ กะหล่ำนานกิงฮะ ส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยเป็นกะหล่ำดอกนะแต่เนี้ยรู้สึกว่าเขาปรุงรสมาให้มันกินง่ายขึ้น อันนี้ มาจิ้มซอสพริกแล้วเดี๋ยวขอไม่จิ้มซอสพริกก่อนว่ารสประมาณไหน ไม่แน่ใจว่าเครื่องปรุงที่เขาเอาไปคั่วกับกะหล่ำคืออะไรบ้างแต่มันให้กะหล่ำดอกเนี่ยกินง่ายขึ้นมากไส้พะโล้ทอดฮะ ต้องจิ้มซีอิ๊วหวานเนาะนี่ ไส้พะโล้ทอดฮะ อืมกรอบเบา จิ้มซีอิ๊วหวานก็คือดีเลยแต่ใต้มี texture ให้เคี้ยวนะอืมสุดท้ายเป็นผักบ้างนี่คือเชียงดาผัดไข่ด้วยความสัตย์จริงคือเป็นผักทางภาคเหนือนะเราอาจจะไม่คุ้นชินเท่าไหร่ก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะเขามาทำแล้วเป็นยังไงเนาะนี่เชียงดาผัดไข่ฮะ ฐานะเราเป็นคนใต้ feel ให้เรารู้สึกเหมือนกินคล้ายแบบ ใบเหลียงผัดไข่รสชาติไม่เหมือนกันนะแต่ feel มันนะแต่ทีเนี้ยผัดอ่ะการผัดไข่ของแต่ละร้านเหมือนกันแต่เนี้ยผัดไข่คือจะผัดมาแห้งๆแล้วตัวไข่อ่ะหอมกลิ่นกระทะมาก อร่อยบาทเดียวถือว่าเป็นร้านที่แบบเออใครอยู่แถวแบบ เส้นถนนทิพย์ช้างกาดกองต้าเนี่ยกลางคืนก็มาฝากท้องที่นี่ได้เพราะว่า อาหารถือว่ารสชาติดีรสชาติกลางๆกินง่ายแล้วก็ราคาเป็นมิตรมากราคาจานแต่ละจานเนี่ยหลักสิบนะครับหรือว่ามากันหลายๆคนก็จะได้ช่วยกินสนุกดีครับที่นี่อร่อยบาทเดียวครับ ต้องบอกก่อนว่าครั้งที่แล้วจะมากินร้านนี้เมื่อปีที่แล้วปรากฏว่าร้านปิด ก็เลย กลับมาครั้งนี้อีกรอบนะฮะร้านข้าวมันไก่เจ้าเก่าเชลล์ชวนชิมนะฮะเป็นร้านเก่าแก่ที่นี่เลยซึ่งอยากกินมานานแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสเพราะคนที่แล้วปิดนะอ่ะครั้งนี้ได้มากินแล้วฮะก็เลยมาสั่งข้าวมันไก่นะฮะ จุดเด่นที่เห็นชัดตอนแรกนะฮะคือข้าวสีค่อนข้างจะเหลืองอ่อนแบบเหมือนว่าต้มน้ำซุปนั่นเหมือนน้ำซุปเข้าไปในข้าวอ่ะไก่ก็มาเป็นชิ้นๆเดี๋ยวเราจะลองชิมว่าเป็นยังไงอ่ะเริ่มจากชิมข้าวล้วนๆก่อนเนาะ ว่าเป็นยังไง ข้าวไม่ได้มันแต่เหมือนมัน ดูดน้ำซุปเข้าไปอ่ะแล้วมันก็จะมีรสชาติในข้าวเลยนะเดี๋ยวขอชิม ไก่เปล่าๆนะฮะ ไก่ก็คือ ไม่เหนียวแต่ยังมี texture ให้เราได้ได้เคี้ยวอยู่ เดี๋ยวจะลองกินกับน้ำจิ้มว่า กินไก่กับน้ำจิ้มแล้วจะเป็นยังไงนะครับ น้ำจิ้มที่รสชาติดีนะฮะ คำแรกแตะลิ้นนะจะมีความหวานเค็มสูสีสูสีกันแล้วก็ความ เผ็ดร้อนของพริกและขิงมันจะเข้าไปในคอทีหลัง น้ำจิ้มที่นี่รู้สึกรสชาติค่อนข้างแบบ กลมกล่อม นะครับ รสชาติค่อนข้างกลมกล่อมเลย แต่ก็จะมีความแบบเผ็ดร้อนนิดนึงส่วนข้าวไม่มันแต่ว่า ข้าวเนี่ยดูดรสชาติน้ำซุปแบบชัดมากจริง ส่วนไก่ก็ยังมี texture ให้เคี้ยวสำหรับใครชอบไก่ที่ไม่ได้แบบ นิ่มเกินไปอะไรเงี้ยก็ยังเคี้ยวอยู่ได้แต่ไม่ได้เหนียวนะฮะอืมนี่คือข้าวมันไก่เจ้าเก่าเชลล์ชวนชิมนะฮะ ร้านนี้ฮะก้องกีเนาะเปิดมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งตอนนี้มาจะบ่ายสองร้านจะปิดละ ก็เลยสั่งบะหมี่รวมจุกๆไปเลยจ้านี่เส้นบะหมี่เขาเป็นบะหมี่ไข่นะ เป็นไข่เส้นเล็กไก่มันความกรุบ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 อยู่อ่ะอืม ไก่มันแบบ มันไม่ลวกนิ่มเกินไปอ่ะ ซุปนิดนิดเด้งๆอร่อยเกี๊ยวหมูจ้า น่าจะมีความผสม อะไรบางอย่างไม่ใช่หมูเดียวหรือเปล่าเพราะเนื้อมีความแบบ ไม่ว่าผมกุ้งมา เนื้อเป็ดจ้า เนื้อเป็ดนุ่มไม่สาบ หนังก็คือไม่มันเกินไปดี หมูกรอบ ก็ หนังกรอบกรึบๆแล้วก็เนื้อเนื้อเนาะ นั่นก็เป็นหมี่สไตล์ฮ่องกงแบบ กรุงเทพก็ต้องคุ้นเคยรสชาติประมาณแบบ กลางๆกินง่ายเข้าถึงง่าย เข้าใจง่าย บอกแล้วมาลำปางคลิปนี้เรามาเก็บตกกันเนาะร้านนี้ก็มีคนแนะนำมาแต่ว่าเพิ่งได้โอกาสมากินก็คือร้านที่ชื่อว่าข้าวหมกไก่อิสลามนะครับอยู่ตรงข้ามสวนสาธารณะเนาะ สิ่งที่เห็นก็คือว่า ค่อนข้างประหลาดใจว่า ข้าวหมกไก่ในภาพจำของคนไทยหลายคนต้องเป็นสีเหลืองนะแต่นี่ไม่นี่เป็นแบบ เครื่องเทศแล้วออกมาเป็นสีส้มไม่เคยเจอเลย ลองชิมกันเนาะ รสมันก็ต่างกับสีเหลืองเลย อืมกลิ่นเครื่องเทศจะมีความเฉพาะตัวซึ่งตรงนี้ก็ไม่ค่อยเซียนเครื่องเทศเนาะแต่รู้สึกว่าแบบ มันมีความแตกต่างไก่กับข้าวนะฮะ ไก่นุ่มเดี๋ยวให้เคี้ยวฮะน้ำจิ้มไก่เป็นอาจารย์บ้าง ราดไก่เป็นไง อืมมันคืออาจารย์ผสมน้ำจิ้มไก่อะแบบที่แบบ มันเหมือนอาจารย์ผสมน้ำจิ้มไก่พริกเขียวที่คุณคุ้นเคยอะ แต่พอราดไก่แล้วมันชูรสชาติกลมกล่อมมากค่อนข้างจะ ประหลาดใจเพราะไม่เคยเจอข้าวหมกไก่สีนี้เลย แล้วมันก็จะมีกลิ่น เครื่องเทศในแบบของเขาอ่ะอืม กินอิ่มมาจุกๆแล้วอะเนาะก็เลยแบบเออเรามาพักผ่อนหย่อนใจนะฮะร้านนี้แม่จิมแนะนำมาเหมือนกันก็คือร้าน โก๋กาแฟหรือว่าโก๋คาเฟ่ลำปางนะฮะตอนนี้เขาทำโซนติดแอร์แล้วเออสบายขึ้นเยอะเลยแล้วก็ร้านนี้เป็นร้านของโรงคั่วกาแฟปรีดาเป็นโรงคั่วท้องถิ่นนะครับแต่ว่าเราไม่กินกาแฟไงเขาบอกมัทฉะลาเต้ก็ขายดีอะลองดูแล้วกันมัทฉะลาเต้เป็นยังไง เนาะเดี๋ยวลองดูเขาบอก ร้อนๆ นี่สั่งหวานน้อยรู้สึกว่ารสกินง่ายรู้สึกว่า เป็นคนอยากได้ช็อตชาเข้มกว่านี้หน่อยหนึ่ง ฉันแทบจะตั้งสัตยาธิสถานแล้วว่าฉันจะกลับโรงแรมไปนอนไปเช็คอินไปพักร่างสักที ลงเครื่องมาคือกินไม่หยุด ก็กะว่าเออแวะโกคาเฟ่ใกล้โรงแรมเนาะก็ส่งให้แม่จินดูนี่ไงมาโกคาเฟ่นี่ก็ติดแอร์นะ แม่จินบอกว่า มีอีกร้านนึงอยากให้ไปค่ะ ชื่อเกษมคาเฟ่ค่ะเปิด map ปุ๊บไม่เกินห้าทีจากโกคาเฟ่ก็ว่า แม่จิน แล้วฉันก็คือว่าแม่จินก็คืออยากจะบอกแม่จินว่าหยุดป้ายยาฉันเดี๋ยวนี้ฉันไม่ไหวแล้ว นางก็ยังแบบบอกต่อ
อันนั้นอร่อยอันนี้ดี
ถอนหายใจ เพราะว่าฉันเองก็เชื่อนาง แล้วก็บอกว่าอยากจะกลับมาโรงแรมปรากฏว่ามีหมาหมูหมีที่นั่งอยู่ตรงนี้มาถึงนี่แล้วฮะเกษมคาเฟ่ฮะ แล้วแม่จินนางก็คือป้ายหนักมากว่าแบบ ชีสเค้กหน้าไหม้อร่อยบราวนี่อร่อยอะไรอย่างงี้ส่วนเครื่องดื่มก็เลยถามที่ร้านว่าไม่กินกาแฟกินอะไรเขาเชียร์ชาเขียวแต่จะให้กินเขียวนมก็คือไม่ไหวแล้วก็เลยมา เขียวน้ำส้มจ้าเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง เขียวน้ำส้มที่นี่เนาะเดี๋ยว ขออนุญาตทำการ แต่นี่ดูเขียวอือมากเลยอะดูดิ ชอบน้ำส้มสดเขาแรงปะ มันน่าจะเป็นเขียวมะลิแหละเพราะมีกลิ่นหอมขึ้นมา กินกับน้ำส้มเฮ้ยมันได้ว่ะ ส้มสดคือส้มคั้นสดจริงๆอะรู้สึกแบบ เป็นส้มที่หวานมากอะน้ำส้มคือหวานมากแล้ว ที่เขียวมะลิปกติฉันจะแบบอื้อนึกออกปะ แต่นี้แบบ เฮ้ยไปกันได้ว่ะ คือมันหวานน้ำส้มมาก่อนหวานแบบหวานเจี๊ยบเลยแล้วก็หอม ไอหอมเขียวมะลิมันตามมาทีหลัง แต่ถ้าใครไม่ชอบกินเขียวมะลิก็อาจจะรู้สึกแบบนิดนึงเนาะ มาหนึ่งขนมแก อย่างว่านะต่างจังหวัดราคาดีเนาะ Green Tea Orange หกสิบบาทเองอะเนี่ยหกสิบบาทจ้ะ และขนมในมือฉัน แกบราวนี่ชิ้นเท่านี้แกดูดิ สิบห้าบาทเอง ก็ถือว่าแบบราคาดี ชีสเค้กน้ำไหม้ชิ้นกรุบกริบนี้ ให้ดูขนาดชิ้นเจ็ดสิบบาทเองแก ราคาแบบ เป็นมิตรต่อกระเป๋าตังค์มากจริงๆ อ่ะชีสเค้กน้ำไหม้ก่อนแล้วกันนะ ที่แม่จินบอกว่าอร่อยมากยังไปอยากไม่อร่อยนี่คือจะตามไปด่านะบอกเลย เข้าใจทำไมแม่จินถึงชอบ เพราะคือว่า มันมีความหอมวานิลา มากๆเลยแล้วความเปรี้ยวปลายของครีมชีสมาทีหลัง เข้าใจฮะ ส่วน texture ไม่ต้องพูด ยังคงความครีมชีสแต่ไม่ตึบเกินไป เฮ้ยเป็นหน้าไหม้ที่ถือว่าอร่อยเลย และราคาเจ็ดสิบห้าเธอ อืม อืม มันมีความผสมกันระหว่างบราวนี่เนื้อเค้กและเนื้อฝัดในชิ้นเดียวกัน แต่ส่วนตัวเราอะเราอยากได้เนื้อฝัดมากกว่านี้อยากได้ความเป็นช็อกมากกว่านี้ ช็อกอะไรแบบเนื้อความเค้กนิดนึงอันเนี้ยเกินคาดมันมาก เพราะลำส้มที่เขาเอามาใช้ หวานเจี๊ยบที่ไม่ได้แปลว่าสตรอเบอรี่แต่อย่างใด หวานเจี๊ยบจริงๆแล้วไอ้เขียวมะลิที่แบบปกติก็อีกลิ่นเขียวมะลิไปกันได้เฉยว่ะ ส่วนนี้ก็ถือว่าดี ถือว่าดีเนาะเกษมคาเฟ่จ้ะ จบตัวทีมจะไปอันพอเถอะ รอบนี้มาเก็บตกอะไรบ้าง ข้าวมันไก่ที่พลาดไปเจ้าเก่าเชลล์ชวนชิมได้กินแล้วนะครับ หมวดบะหมี่ก้องกีเป็นบะหมี่ฮ่องกงอ่ะก็ได้กินแล้วก็ถือว่าเปิดโลกอีกแบบหนึ่งและมีอาหารอื่นอีกเช่นข้าวหมกไก่อิสลามอ่ะไม่เคยเห็นข้าวหมกไก่ที่เป็นสีแบบนี้มาก่อนเครื่องเทศเฉพาะตัวมาก ใครชอบข้าวหมกไก่ก็เออน่าจะมาลองเนาะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะไม่ว่าจะเป็นอ่ะอยู่ที่นี่โกคาเฟ่เนาะก็เป็นร้านกาแฟที่แบบเออมานั่ง hang out ได้เป็นร้านของโรงคั่วปรีดาเป็นโรงคั่วกาแฟของลำปางเอง หรือว่าใครจะกินเป็นน้ำชง ร้านโกรักก็เป็นรถเข็นอยู่ สักที่หนึ่งอ่ะกด Google Map เอานั่นก็เป็นแบบน้ำชงราคาย่อมๆก็อยากสัมผัสบรรยากาศ local เนาะอาจจะไม่ได้จัดจ้านมากแต่ก็แบบความ local local เนาะรวมถึงไปซื้อข้าวแต๋นคุณมณีด้วย แล้วก็แอบไปกินร้านอร่อยบาทเดียวที่ข้าวต้มราคาบาทเดียว แต่กับข้าวไม่ราคาบาทเดียว แต่กินแล้วก็ถือว่าราคาค่อนข้างถูกมากแล้วก็รสชาติค่อนข้างจะอืมอร่อยถูกปากมาตรฐานร้านข้าวต้มเลยทีเดียวเนาะลำปางเป็นจังหวัดเล็กๆที่โอเค อาจจะมายากตอนนี้เพราะว่าเรื่องของสายการบินอาจจะมีความจำกัด อาจจะแบบไม่ได้มีตัวเลือกให้เยอะนักนะครับ ไม่ได้แข่งขันสูง รวมถึงถ้าเกิดลงเชียงใหม่ก็ขับรถตั้งชั่วโมงครึ่งหรือนั่งรถไฟมาอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีโอกาสมาเนี่ยจังหวัดเล็กๆแห่งเนี้ยที่ดูเป็นทางผ่านเนี่ยมีของกินเก่าแก่ดีๆเยอะมากเลย มีโอกาสอยากให้เรามาสัมผัสกันครับ สุดท้ายนี้ขอฝาก Eat Around with Bryan ทุกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram แล้วก็ TikTok ด้วย อี พี หน้า Bryan จะพาคุณไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรกับใคร ฝากติดตามกันด้วยวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ